ไปติดตามเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรกันต่อค่ะ เกษตรกรชาวขอนแก่นเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ตามนโยบายของรัฐบาลกว่า 3,000 ราย ขณะที่ทางธกส.ได้เร่งประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์ได้เข้าถึงสิทธิ์ให้ได้กว่า95%ค่ะ ภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ธกส.ดำเนินมาตรการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรและบุคคลที่มีสถานะเป็นหนี้ปกติและหนี้ค้างชำระที่มีต้นเงินคงเป็นหนี้ทุกสัญญารวมกันไม่เกิน 300,000 บาท ซึ่งธกส.ได้เปิดระบบการแจ้งความประสงค์และตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากเปิดรับลงทะเบียนไป 1 สัปดาห์พบว่ามีเกษตรกรชาวขอนแก่นสนใจเข้าร่วมโครงการกว่า 3,000 ราย ซึ่งธกส.ขอนแก่นก็ตั้งเป้าว่าจะมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนี้ 95% ด้วยกันค่ะ
โดยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.ขอนแก่นกล่าวว่าตั้งแต่เปิดรับลงทะเบียนมีประชาชนแจ้งความประสงค์มาทางแอปพลิเคชันประมาณ 5% หรือคิดเป็นประมาณ 3,000 คน ซึ่งจากข้อมูลพบว่าขอนแก่นมีเกษตรกรที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 61,000 ราย ซึ่งทางจังหวัดได้มีแผนที่จะเข้าไปประชาสัมพันธ์ทางหน่วยงานราชการนะครับ ทั้งทางอำเภอแล้วก็ทางเครือข่ายกลุ่มลูกค้าที่มีการวางแผน แล้วก็มีการวางแผนที่จะออกไปตามชุมชนหมู่บ้านเพื่อทำความเข้าใจเพราะว่าเป็นโครงการใหม่ซึ่งมีความแตกต่างจากโครงการที่ผ่านๆมา เราไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการสำนักงานธกส.ขอนแก่นกันครับ
ความสนใจเกษตรกรตอนนี้ที่เรารับ ลงทะเบียนเนาะแจ้งความประสงค์แล้วก็อยู่ประมาณ 5% เอง นะยังไม่มากเพราะว่า เรามีเกษตรกรที่มีสิทธิ์เข้าโครงการเนี่ย 61,000 รายเนาะประมาณนี้นะครับตอนนี้ลงทะเบียนแล้วประมาณ 5% นะแต่ว่าสำหรับขอนแก่นเราก็มีแผนที่จะไป ประชาสัมพันธ์ทั้งในหัวหน้าส่วนราชการทุกอำเภอแล้วก็ ทางเครือข่ายกลุ่มลูกค้าของเรา แล้วก็เราก็จะมีแผนในการที่จะวางแผนไปตามหมู่บ้านออกพื้นที่ไปเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็สื่อสารให้ลูกค้าเราเข้าใจเพราะว่ามันเป็นโครงการใหม่ซึ่ง มันมีความแตกต่างจากโครงการที่ผ่านมาก็คือว่าปีนี้จะมีการแสดงความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารก็คือ BAAC Mobile นะครับซึ่งมันมีความแตกต่างจากครั้งก่อนเนาะ สำหรับโครงการพักชำระหนี้ในปีนี้ จะต้องเป็นโครงการที่ได้รับความเรียกว่า ลูกค้าเกษตรกรของเราจะต้องสมัครใจเข้าโครงการเองนะครับ ฮะ
คือถ้ารู้ข่าวสนใจแล้วก็ค่อยมา
ค่ะซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานธกส.ขอนแก่นได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าภายใน 3 ปีที่พักชำระหนี้ทางรัฐบาลจะช่วยในเรื่องของดอกเบี้ยใหม่ส่วนดอกเบี้ยเก่าทางเกษตรกรยังต้องรับภาระซึ่งทางธกส.จะไปประเมินความสามารถในเรื่องรายได้รายจ่ายโดยหวังว่าเมื่อสิ้นโครงการแล้วเกษตรกรจะสามารถชำระหนี้ได้ซึ่งนั่นก็คือถือว่าบรรลุว่า จุดประสงค์นั่นเองค่ะ
ครับก็สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่มีความประสงค์อยากจะพักชำระหนี้นะครับก็สามารถติดต่อไปที่ธกส.ใกล้บ้านท่านหรือว่าจะติดต่อผ่านทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ก็ได้ครับ